ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາຕັດເຂົ້ານານ້ອງອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາສາວປີໃໝ່ເນາະ.
ມື້ນີ້ນາຍນ້ອຍມາຕັດເຂົ້າຊ່ອຍ.
ມາເບິ່ງວ່າມີໃຜແດ່ພີ່ ແຄນ. ໂອ້ ນ້ອງແຄນ ນ້ອງອາມກໍມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວເນາະນາໂຕ ນ້ອງລັດກໍມາເນາະ. ດຽວຊິລອງຕັດເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍ ເອື້ອຍຈ້ອຍເດ້ໃສ ຢູ່ໃສ? ຢູ່ຖຽງນະ. ລາວມີແຕ່ກ່ຽວແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເຂົ້າກັນເນາະ.
ງາມ
ງາມຄັກກະດີ ບໍ່ເປັນຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໃຜກະດີ. ດຽວບ່າວໜ້ອຍຊິມາຕັດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຕັດຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງປີນີ້. ຖືກຢູ່ບໍ່ນີ້? ເອີ.
ເອົາເບິ່ງ
ໃຜຕັດນີ້? ແຄນບໍ່? ຕັດຈັ່ງໃດແຫຼະແຄນ?
ຮະ?
ເຂົາຕັດໄປທາງໃດ? ມາ ມາ ມາແຄນ ມາສອນກູແດ່ແຄນ. ຕັດເຂົ້າຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າກໍບໍ່ເປັນຕາອີ່ຫຼີ. ຕັດຈັ່ງຊີ້ຫວາ? ຄືຢູ່ຫວາ? ໂອ້ຍ ເຂົ້າກັນເນາະ. ຈັ່ງຊີ້ກໍຢາກຕັດເນາະເຮີ້ຍ. ຕອນແລກກໍຄືຢູ່ແລ້ວເນາະ.
นี่ มัดได้บ่ได้กะซ่างเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดครั้งแรก กูว่าข้าวมันบ่พอตัดดอกเนาะ เกี่ยวเอาดีกว่า เฮาเกี่ยวเอาแต่ฮวงมันหั่น คนตัดนี่แหละ มันสิเป็นตามัดได้บ่เนาะ
บ่ อันนั้นเฮ็ดให้มัดไปเด้ เฮ็ดคือข้าวเฮาหลาย เฮ็ดให้เขาฮู้ว่าข้าวเฮาหลาย เออ เขาฮู้
เบิ่ง มึงตัดกะแนวนี้บ่
แนวนี้แหละ เขาอยากปิวแล้วกะตาเขาก่อนเขา ลมพัดมาหั่น อันที่จริงเขาไปตัดข้างนั้น เพิ่นได้ลมไปข้างนั้น
เนาะ
มันยังสิบ่ตีกับลม หาพับ พับขึ้นเลย เนี่ยพับมามันอยากคืนกลับคืน ลมพัดกลับคืน
ไป เอาเฮ็ดเบิ่งหั่น พอแล้ว กูเมื่อยแล้ว กูเห็นข้าว กูขี้คร้าน เกี่ยว เกี่ยวดีกว่า เอาแต่ฮวงมัน
เบาเนาะจ้ะ
เด้ ตัดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย บางอย่าง เบิ่งคนเซียนเขาพี้ มาพี้ เขาเอ้ย เอาเกี่ยวมาเกี่ยวปะ
เอาไว้มาจูดไปนั่นนี่
โอ้ ข้าวบ่ค่อยมีหมากมีฮวงครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ตอ มาพี่น้อง ตอนนี้เฮามาเอารถเนาะ เอารถไปขนข้าวนาน้องอัน ไปบางเพศนี่บ่าวหน๋อยบ่ได้ตัดซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวมันอันนี้เนาะ แล้วก็เอื้อยจ่อยย่านอันพายุเข้าแน่ ก็เลยบ่ได้ตัด ก็เลยว่าสิไปขนเอาตอนแลงซะ โอ้ หำ หนทางเฮา ไปได้บ่หำ ได้เนาะ บ่เลิกบ่หำ ตัวเฮาเลยแหละนี่ หมอหำน้อย หมอหำน้อยตั๋วเฮาแล้ว ว่ารถไปได้ โอ้ หนทางไปนาน้องอันพี่น้อง โอ้ เลิกเว้ย คักเนาะ หมออยากให้มันบืนนะ หมอน้อย มีทางเว้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าตกมาตอนแลงเฮาก็สิพากันมาขนข้าว ทีแรกเฮาก็สิ
สบายดีพี่น้อง
มัดข้าวซุมที่น้องแคนตัดมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่เป็นตาแฮงเนาะ ตัดแฮงบ่เป็นตา
พุ้นโธ่ อยู่เทิงกองข้าว
เบิ่ง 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 ให้พี่น้องเบิ่ง
ได้อยู่นี่ 20 กว่า
ให้เบิ่งมิดก่อนนะ นับมิดก็ได้นะนี่ <laughs> อู้ จะแม่นคักพี่น้องเอ้ย
นี่ เข้าขายเลย
โอ้
แค่ผู้นั้นผู้นี้ก็บ่เห็นเอง นั่งเล่นโทรศัพท์
มาเบิ่งมื้อนี้
แตกยัง คุงอะ
คนมามัดข้าวเนาะ เบิดไฮ่ใหญ่นี่ได้บ่สอบหนึ่งเนาะ เบิด
ง่ายๆ ได้บ่ 1,000 มิด
ตาย ตาย
บ่งั้นมาสิโพสต์ลงมาไล่ 200
ตัดเข้าได้บ่แท้เปีย
มัดข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยตอนแลงเฮาสิขนไว้ ใกล้แล้วแหละ แต่ว่ามาข้าวบ่งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ส่ำมัดเอาเฟืองเด้นี่
คันมีงัวหลายก็ดีใจดอก
แน่ ข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ <laughs> ว่าเอาอันนั้นจักมาตัด บ่พอค่าน้ำมันซ้ำกูว่า
เอามาเลยเหรอ เกมได
ตอกแข็งคักพี่น้อง
เอาไปคืน เอาคืน เอาไปสานปลาไป บ่ต้องมาจักตอกหรอก
บรรยากาศอยู่นาพี่น้อง นาเอื้อยจ่อยกำลังมัดข้าวแล้ว โตซุมไฮ่นั่น โอ้ย
นาครูจ่อย
จักสิได้จักสอบล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงอยู่บ่สอบหนึ่ง <laughs> แต่เสียดายน้ำมันเนาะ ตัดเบิดว่านั่น น้ำมันถังหนึ่ง
เบิดเลย
เบิดถังหนึ่งก็ โอ้ย หลายเติบนะ เกี่ยวเอาคักอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีหม้อกระทะอีกว่ะ อยากกินหมูกระทะอีกแล้วนี่ ลมว่อยๆ พี่น้อง เขาเจ้าว่าพายุสิเข้ามื้อนี้กับมื้ออื่นนี่แหละ สงสัยแม่นบ่ ลมพายุแล้วบ่นี่ ให้เบิ่งพรข้าว นาบ่าวหน๋อยก็คือกัน สิเป็นคือกันเบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นา นี่ข้าวซุมเกี่ยวเลยนี่ โตนี้ โอ้ เป็นตาแฮงพี่น้องเอ้ย ตกมาปีนี้ น้ำท่วมหลายเทื่อหลาย ช่วงนี้ก็แม่นเนาะ เฮาสิขนซุมนี่แหละพี่น้อง มาขนพู้น ซุมนี้ไปกองเนาะไว้ ย่านฝนตก พอได้ปกไว้ พอดีกองซ่อยกัน ขนซ่อยกัน มื้อนี้หลายคนเนาะ น้องแคน น้องอาร์มมาซ่อย น้องอุ
สบายดีเด้อ
สาวบ๊อบบี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด ข้าวน้ำซ้ำปลา งามเนาะ
กะว่าสิได้อีกดอกสองดอก
<laughs> ซุมนั้นมัดแล้วแหละเนาะ ซุมไฮ่ใหญ่สองไฮ่
ยังนี่แหละ ยังไฮ่นี่
ยังไฮ่นี่ ไฮ่เดียวแต่ว่านี่
เออ ไฮ่เดียวนี่
พอดีแหละ คนหลายคนซ่อยกันพอดีแล้ว
ฮะ
ไฮ่ลุ่มก็แม่นแต่ว่า
ไฮ่ลุ่มก็แม่นนี่แหละ
โอ้ พี่น้อง ไคยอกมันยังให้ได้เกี่ยวเนาะ ไคอยู่นี่ นี่ยังมีอันนั้น กกมีกออยู่นี่
น้ำมันท่วม
น้ำท่วมบ่โตนี้
เออ น้ำท่วมแต่ไฮ่นี่ลงไปนี่แหละ
เออ ຊ່ວງນີ້ກໍໄຄກວ່າໄຮ່ເທິງຢູ່ນີ້.
ເອີ ໄຄກວ່າໄຮ່ເທິງ.
ຊ່ວງນີ້ເປັນໝາກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄູຈ່ອຍກໍມາຄູ່ມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫາກໍເລີ່ມຊ່ວງນີ້ເນາະ.
ຫາກໍເລີ່ມບ້ານນີ້
ບ້ານນີ້ເນາະ. ເລີ່ມມັດ ເພາະວ່າຝົນຕົກຕະຫຼອດ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມັດ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ.
ພໍດີໂຕນີ້ 2 ທິດ.
2 ອາທິດວະນີ້ <laughs> ປາ
2 ທິດຫາກະຊິໄດ້ມັດ ຈະເບິ່ງຕິຫາ ຈະມັນປີນ ມັນປີນໄປປີນມາ.
ຈະປີນອີກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄືດູຄັກແທ້.
ເອົາມາແຊ່ນ້ຳກໍວ່າ ເອີ ຝົນຂຶ້ນ ຕະກີ້ກໍຢູ່ແຖວນີ້ ແຖວນີ້ບໍ່ຫ້ອຍຍ່າງ.
ເອີ
ຫ້ອຍຍ່າງຫ້ອຍປີນ ຫ້ອງນ້ຳແຊ່ມັນ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາ ມື້ນີ້ໃຫ້ຄົນໃຫ້ມັນແລ້ວເນາະ ຊ່ອຍກັນ. ຫຼັງຈາກມັດເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາຂົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີນ້ອງໆ <laughs> ເດັກໆຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຂົນເຂົ້າຊ່ອຍນ້ອງອັນ. ຍາກຫົນທາງຂຶ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົນທາງຂຶ້ນຍາກໆ ມັນຄະນາສູງຫຼາຍ ມັນຈຳຄານມັນ.
ເອົາມາຕິ ໃສ່ລົດ.
ຄົນຫຼາຍຄັກ. ອ່ະ ຊ່ອຍກັນຄົນລະໄມ້ລະມື ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າກະເບົາເນາະ.
ຫື? ກາແຟຂຽວກໍວ່າປູເນາະ. ເຂົ້າໜ້າໃຜກໍບໍ່ເປັນຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຜມັດເຂົ້າບໍ່ແດງວະ?
ປ່ອຍຊິເວີຍ.
ຕຽມຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ.
ເອີ ຕຽມຢູ່ກ່ອນ. ມາເບິ່ງວ່າລົດເຮົາຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເຂົ້າມັນບໍ່ໜັກດອກ ແຕ່ວ່າຄັນນາມັນສູງຊື່ໆ. ຂຶ້ນຕົງໆເຫລອ? ໂອ້ໂຫ ຍັງຈູຄານນະຫະ. ເອີ ຖືກໂລດມັນໃຫຍ່ ຕົວນີ້ແຫຼະບາດ. ວ່າຂຶ້ນນີ້ແລ້ວ ໂອ້ ນີ້ກໍແຮງສູງເນາະ ສູງອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ໂອ້ຍ ຂຶ້ນມານີ້
ຫຼືວ່າເອົາຂຶ້ນທາງອຽງເອົາບໍ່? ສູງພິລຶກເນາະ.
ດຽວ ເອົາໃໝ່ອີກບາດໜຶ່ງ. ໄປນະ. ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຄັນນາສູງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ກູວ່າຂຶ້ນທາງນີ້ເນາະ. ໄປເອົານັ້ນອອກໄປ. ເດ້ ໄປຂຶ້ນທາງນັ້ນ. ເຮົາຊິຂຶ້ນທາງນີ້ເອົາຊະ. ມັນຄືຊິບໍ່ບືນດອກ ເພາະວ່າອັນນີ້ ບໍ່ຄາ ບໍ່ຄາ. ນັ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນທາງນີ້ດີກວ່າ ເພາະວ່າຂາລົງບໍ່ແມ່ນຂາຂຶ້ນ ມັນກໍເລີຍຂຶ້ນ. ຕາຢ້ານເນາະ ມັນຄັນນາສູງຫຼາຍເນາະ. ແໝ ບັດນີ້ເຮົາເອົາເຂົ້າເລີຍເນາະ. ຫາຫົນທາງກໍ
ຢູ່ໜ້າອັນກາລະສິນ
ຍາກຫຼາຍເຕີບ. ດີແຕ່ມັນມີແຕ່ຄັນນາສູງໆ ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຂົນເບິ່ງ ໃຜຊິລຽນ? ເອີ ລຽນສອງ ຂົນສອງໄປ. ໂຍນລົງມາ ໂຍນລົງມາ. ມື້ອື່ນພາຍຸຮອດເນາະ.
ມັນຊິມາແລ້ວ ຍັງອີກ 3 ຊົ່ວໂມງພາຍຸຮອດ ເຂົາວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ ຂົນໄວ້ດີກວ່າ ຂົນໄວ້ກອງໄວ້ ກອງດຽວ.
ຄືກ່ອນເບິດເນາະ ຄົນ
ເ
ມັນວ່າໃຫ້ໄປຊຸກລົດນີ້ນະ.
ໄປ ຂົນເຂົ້າກ່ອນ ມາເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄດ້ຈັກລົດມັນ. ເອົ້
າ ລົດອູ
ມີແຕ່ເຟືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກອງເຟືອງ
ກອງເຟືອງ.
ຄືກັນໜ້ອຍ.
ເອີ ມັນຊິກ່ຽວເອົາຊະ ກ່ຽວເອົາຊິບໍ່ໄດ້ເຟືອງປານນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ກ່ຽວບໍ່ໄດ້ເຟືອງປານນີ້.
ເຮົາເລືອກເອົາແຕ່ຮວງມັນ.
ເປັນຫຍັງ ຄວາຍງົວຫຼາຍ.
ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍຈ້ອຍມັດເດີ ມ້ຽນເດີ ໄປ ຂຶ້ນມາຫຳ.
ມານ້ອງໄຊ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ.
ດຽວຊິຂັບເອງເຮົາ. ໄປແລ້ວບໍ່? ໄປ. ໄດ້ ໄດ້. ໄມ້ອີ່ຫຍັງລະ? ໄມ້ອີ່ຫຍັງ?
ຈັກ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປ ຂົນເຂົ້າ ພໍຄັບພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຄຶ້ມໆມາເລີຍເນາະ. ປາດ ນ້ອງອາມນີ້ພິລຶກເວີຍ ຂະຫຍັນແທ້ວະ. ໄອ້ມິນຮອບທີ 3 ເນາະ ລົດທີ 3 ພີ່ນ້ອງ ສາມລົດກະເບິດເນາະ ຊຸມນີ້
ຄິດວ່າ
ຊຸມໃນໄຮ່ນາ
ຫຼາຍລົດຫັ້ນນະ ຄິດວ່າຫົກເຈັດລົດ ບັກອູວ່າ ເອີ ບັກອາມວ່າ
<laughs> ບັກອາມວ່າຫົກເຈັດລົດ.
มันมีแต่เฟือง มันบ่หนักพี่น้อง
คนตะกี้สองสามไฮ่ก็ โอ้ รถเดียวกันหัก
รถเดียว รถเดียวหัก
เออ รถเดียวหักเลย
ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขนข้าวซอยน้องอันรถสุดท้ายแล้ว แล้วก็พากันกลับเลยนี่ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาซอยครูจ่อยขนข้าวซอยน้องอันเนาะ ข้าวไผก็บ่งามพี่น้องปีนี้
ข้าวไผงาม
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วแล้วพี่น้อง
สี่เที่ยวเนาะ
สี่เที่ยวแล้ว
สี่เที่ยว
พอดีแล้วก็ฝนตกเลยเนาะ ฝนมาแล้วพี่น้อง เบิ่งพุ้น พายุเข้าพอดีเลยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวบาดนี้